สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็คลิปนี้เรามาดูดับหน่วยบนสี่สูตรหลักของเรานะครับท่านผู้ชมครับ งวดที่ผ่านมาก็ดับเอาอยู่ทั้งสี่สูตรนะครับท่านผู้ชมกำลังเดินดีนะครับยังไม่หลุดนะท่านผู้ชมนะก็ ยี่สิบเก้างวดแล้วเอาสถิติมาท่านผู้ชมได้ชมนี่ยังไม่หลุดนะครับถือว่าเดินดีมากสำหรับดับหน่วยบนนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือน ข้อมูลและแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลข เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการชม ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ เรามาดูดับหน่วยบนนะครับท่านผู้ชมสี่สูตรนะครับท่านผู้ชมครับ สูตรที่หนึ่งนะครับใช้ ร้อยบนบวกสองคงที่ สูตรที่สองใช้ร้อยบนบวกหน่วยล่างคูณสองบวกหนึ่งคงที่ สูตรที่สามใช้ร้อยบนคูณสามบวกหน่วยล่างคูณสองบวกเก้าคงที่ สูตรที่สี่ใช้พัน บวกร้อยบนบวกห้าคงที่นะครับ ผมใช้สถิติงวดที่ออกสี่เจ็ดแปดเป็นสถิติงวดแรกให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับท่านผู้ชมครับ ทั้งหมดตั้งแต่งวดที่ออกสี่เจ็ดแปด มาจนถึงงวดที่ออกศูนย์สี่สี่นั้น ยี่สิบเก้างวดแล้วนะท่านผู้ชมนะ สี่สูตรนี้ยังไม่หลุดนะครับก็ถือว่าเดินดีนะครับแล้วก็งวดนี้ผมก็เชื่อว่า น่าจะเดินต่อท่านผู้ชม งวดนี้ผมเชื่อว่าน่าจะเดินต่อนะก็คือดับเอาอยู่นั่นแหละทั้งสี่สูตรนะครับท่านผู้ชมครับ เรามาดูสถิติพร้อมๆกันแล้วค่อยไปคำนวณทีหลังนะท่านผู้ชมนะทีเดียวเลยนะครับ นี่เป็นสถิติของทั้งสี่สูตรท่านผู้ชม เดินดีมากท่านผู้ชมยี่สิบเก้างวดนี่ก็ถือว่า ก็ถือว่าเดินดีพอใช้ได้นะท่านผู้ชมนะ เนื่องจากถ้าเราคำนวณย้อนหลังไปก็จะมีบางสูตรที่หลุดนะครับ แต่ท่านก็ไปคำนวณ ย้อนหลังดูเอาเองนะว่ามีสูตรไหนที่เคยหลุดบ้างนะครับแต่ผมก็จะเอาสถิติ อันนี้ก็เอามาให้ดูนานแล้วนะท่านผู้ชมนะ ยี่สิบเก้างวด ก็ถือว่าพอใช้ได้นะท่านผู้ชมนะ ยังไม่ถึงกับดีมากแต่ก็ถือว่าพอใช้ได้ท่านผู้ชมนะ ผมก็ไปเทียบกับสูตรอื่นๆก็ ตัวเลขก็ถือว่าไปในทิศทางเดียวกันนะครับ เนี่ยครับ งวดนี้เป็นงวดที่ยี่สิบเก้านะท่านผู้ชมนะงวดล่าสุดเป็นงวดที่ยี่สิบเก้านะ ออกศูนย์สี่สี่ ศูนย์ สี่ สี่ นะครับ สูตรแรกนะเราให้ดับหนึ่งท่านผู้ชม สูตรสองดับศูนย์ สูตรสามดับหก สูตรที่สี่ก็ ดับหกนะครับ <coughs> สูตรที่หนึ่งผ่านนะครับ สูตรที่สองก็ผ่านนะ สูตรสามก็ผ่าน สูตรสี่ก็ผ่าน หลักสิบก็ เอ้ย หลักหน่วยก็ คือสี่นะครับ หนึ่งศูนย์หกหกผ่านนะครับ ทีนี้เรามาดูงวดวันที่สิบหก พฤศจิกายนสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดนะครับท่านผู้ชมนะครับ งวดนี้เป็นงวดที่สามสิบนะ บางครั้งผมก็ใช้ดินสอเขียนไว้แล้วนะท่านผู้ชมนะ บางครั้งมันก็คำนวณนี่มันหลายสูตรมากนะครับ เวลาคำนวณนี่ <laughs> โอ้เราต้องคำนวณเป็นร้อยๆสูตรนะท่านผู้ชมนะ ไม่ว่าจะเป็นหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยทั้งหลักเด่นนะ เด่นบนเด่น หลักร้อยเด่นหลักสิบเด่นหลักหน่วยดับหลักร้อยดับหลักสิบดับหลักหน่วยแล้วก็ดับบนอีกท่านผู้ชมนี่ยังไม่ได้คำนวณล่างนะครับ เพราะฉะนั้นแต่ละวันเนี่ย เวลาเราคำนวณในตัวเลขนี่ผมก็เลยต้องใช้ดินสอเขียนไว้นะครับ เพื่อบางครั้งมันก็สับสนเหมือนกันท่านผู้ชมมันหลายสูตรนะ มันมันก็ไม่เวลาเราไม่มีเวลาด้วยไงท่านผู้ชมมันเร่งมันรีบบางครั้งมันก็เบลอเหมือนกันนะ เออเอาทีนี้เรามาดูนะครับ สูตรแรกร้อยบนบวกสองร้อยบนนะร้อยบนก็คือศูนย์นะครับ ศูนย์บวกสองคงที่ ศูนย์บวกสองก็ได้สองนะสูตรแรกดับสองนะครับ สูตรสองนะร้อยบนบวกหน่วยล่างคูณสองบวกหนึ่งคงที่ร้อยบนก็คือศูนย์ หน่วยล่างคูณสองหน่วยล่างก็คือสองนะสองสองเป็นสี่ แล้วก็บวกหนึ่งคงที่ อันนี้ได้หนึ่ง อันนี้ได้เก้า สี่บวกหนึ่งได้ห้านะครับ เพราะฉะนั้น ศูนย์บวกห้าก็ได้ห้านะ สูตรที่สามร้อยบนคูณสามบวกหน่วยล่างคูณสองบวกเก้าคงที่ร้อยบน ก็คือศูนย์ ศูนย์ สามก็ได้ศูนย์ หน่วยล่างคูณสองหน่วยล่างก็คือสอง สอง สองก็เป็นสี่นะครับ แล้วก็บวก เก้าคงที่นะครับบวกเก้าคงที่นะ อันนี้ก็ เก้า เจ็ด เก้าบวกเจ็ดก็ได้หก อันนี้เก้าบวกสี่ก็ได้สามนะครับอันนี้ก็ได้ศูนย์ ศูนย์บวกสามก็ได้สามนะครับ ดับสามนะครับ ทีนี้สูตรที่สี่นะพันบวกร้อยบนบวกห้า พันก็คือ หก พันคือหกนะครับ ร้อยบนก็คือศูนย์ บวกห้าคงที่ ศูนย์บวกห้าก็ได้ห้าอันนี้ก็ได้หก หกบวกห้าก็ได้หนึ่ง ท่านผู้ชมครับดับหน่วยบนสี่สูตรหลักของเรางวดนี้นะท่านผู้ชมนะ สูตรหนึ่งดับสอง สูตรสองดับห้า สูตรสามดับสามแล้วก็สูตรสี่ดับหนึ่งอ๋อแล้วลืมใส่สีนะครับเดี๋ยวใส่สีงวดที่ผ่านมาก่อน สูตรหนึ่งดับสองสูตรสองดับห้าสูตรสามดับสามนะ แล้วก็สูตรที่สี่ดับหนึ่งดับหนึ่งสองสามห้า หนึ่งสองสามห้านี่เป็นดับหน่วยบนสี่สูตรหลักงวดนี้ของเราท่านผู้ชมครับ ถามว่ามั่นใจไหมหลักสิบและหลักหน่วยงวดนี้ผมก็ยังมั่นใจว่าดับเอาอยู่นะท่านผู้ชมนะ หนึ่งสองสามห้านะ หนึ่งสองสามห้าดับหลักหน่วยงวดนี้ท่านผู้ชมครับ สี่สูตรนะครับท่านผู้ชมก็ มั่นใจว่าดับเอาอยู่นะครับท่านผู้ชมครับถ้ามันไปชนกับเลขเด่นของท่านนะ ให้ท่านเลือกเด่นนะครับท่านผู้ชมไม่ต้องเลือกดับนะครับถ้าเด่นของท่านเด่นมากๆบางครั้งเนี่ย สูตรแต่ละท่านนี่ไม่เหมือนกันท่านผู้ชมหลายท่านนี่มีสูตรเป็นของตัวเองอยู่แล้วผมรู้นะเพียงแต่หลายท่านก็จะเสาะแสวงหาข้อมูลต่างๆเพื่อมาวิเคราะห์แล้วก็สรุป เป็นของตัวเองแล้วก็ ไปเลือกซื้อนะเพราะฉะนั้นก็บางท่านก็ ยึดตามที่ผม เสนอเป็นแนวทางให้เลือกบางท่านก็จะนำสูตรบางสูตรบางส่วนนำไปใช้เพื่อเกิดประโยชน์กับท่านก็ท่านก็ไปสรุปเองก็ มีทุกรูปแบบท่านผู้ชมผมหน้าที่ของผมก็คือลงข้อมูลแล้วก็ สรุปวิเคราะห์ข้อมูลนะให้กับท่านผู้ชมได้เลือกนำไปใช้นะจะถูกจะผิดอีกเรื่องหนึ่งนะครับท่านผู้ชมนะ ผมนี่นำแต่ข้อมูลที่ดีที่สุดนะเพราะว่าผมเวลาผมซื้อผมก็จะยึดตามที่ผมเอาลงลงในคลิปนะท่านผู้ชมนะไม่ได้ไปซื้อตัวอื่นเลยนะสรุปแบบไหนผมก็ ซื้อแบบนั้นผมถึงเอาสูตรที่ดีที่สุดเอาข้อมูลที่ดีที่สุดมาลงนะท่านผู้ชมนะ และผมก็เชื่อแล้วก็ วิเคราะห์ดูแล้วมันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดคำนวณดูแล้วมันมันดีที่สุดผมถึงเอามาลงนะเพราะว่าผมก็จะซื้อก็จะซื้อตามนี้เลยท่านผู้ชมนะไม่มีนอกเหนือจากนี้ถูกก็คือถูกด้วยกันหมดผิดก็คือผิดด้วยกันหมดท่านผู้ชมนะ ผมไม่มีอย่างอื่นนะครับตรงไปตรงมานะครับถูกก็คือถูกผิดก็คือผิดนะว่าตามสูตรนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ทั้งหมดนะท่านผู้ชมนะเป็นดับหน่วยบนสี่สูตรหลักนะครับ ดับหนึ่งดับสองดับสามดับห้าสำหรับงวดสิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับชอบก็นำไปใช้ไม่ชอบก็ผ่านนะท่านผู้ชมนะครับ ก็สำหรับพรุ่งนี้ท่านผู้ชมผมจะนำดับ ร้อยบนมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้นะครับท่านผู้ชมครับอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องด้วยนะครับ เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับท่านผู้ชม ก็ให้กำลังใจแล้วก็สนับสนุนช่องโดยการไม่กดข้ามโฆษณานะท่านผู้ชมนะ ก็ ยอดวิวนี่ก็จริงๆก็ไม่ได้ความสำคัญกับยอดวิวยอดผู้ติดตามเท่าไหร่นะท่านผู้ชมนะที่เราคำนวณนี่ก็เพราะว่าเราคำนวณมานานแล้วยี่สิบกว่าปีแล้วนะแต่เพิ่งจะทำช่องก็ไม่นานเองนะท่านผู้ชมนะสาระสำคัญก็คือเราชอบส่วนตัวท่านผู้ชมคำนวณมานานมาก ส่วนไลค์ส่วนวิวยอดวิวยอดติดตามนี่ก็ถือว่าเป็นผลพลอยได้นะที่ทำช่อง YouTube เนี่ยแต่ว่าได้นิดเดียวเองท่านผู้ชม <laughs> ไม่คุ้มกับค่าปากกาค่าดินสอค่าไม้บรรทัดค่าอดหลับอดนอนหรอกถ้าพูดถึงนะ นิดเดียวแต่ว่าเราชอบนะเราใจว่านะท่านผู้ชมนะก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ท่านผู้ชมครับ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ